นะฮะเราจะสั่งกาแฟโบราณให้ตาแขกนะเพราะว่าตาแขกนี้ เขาน่าจะกินแบบนั้นนะพี่น้อง
อ๋อ เพราะว่าเขาอยู่บ้านทุ่ง
อ๋อ
กาแฟ
ของผมเป็นเนส
เน็ตเนาะ
นะฮะ
กาแฟชายทุ่งนะ
อันนี้อะไร
อันนั้นเป็นคาปูชิโน่
โอคาปูชิโน่ครับนะผมเป็นเนสนะฮะของ
ค่ะ
คุณตาแขกนี่เป็นโบราณนะฮะ
โบราณ
พูดเลยซอยใหญ่นะอยู่นู้นไกลๆเราซูมให้ดูนะฮะ
ซอใหญ่ก็อยู่ไกลๆ
เดี๋ยวจะมีลาบมีก้อยนะคะ
ผมว่าร้านดังริมทุ่งนะฮะเนี่ย
ค่ะ
ซอกลางซอเล็ก
ตัวเจ๊นกนะคะ
ผมเคยขี่รถผ่านอยู่กับเพื่อนในน้ำลายเหยเลยนะฮะมันเห็นร้านบรรยากาศแบบนี้นะ
น้ำลายเหยเลยบอกคะ
มันเห็นร้านบรรยากาศแบบนี้นะ เหยย้อยปอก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 เลยนะฮะ อัน5 บาทนะจำไว้นะ5 บาทนะ5 บาทแล้วก็บวกในนี้เลยนะฮะ
นั่นก็เป็นสีวางสิ
ค่ะ
อยู่ในบรรยากาศนะบรรยากาศด้วยพี่น้อง ดูบรรยากาศนะ
อันก็มาส่งหนังสือน้ำหมาบอกแบกเนาะ
เนสกาแฟ
เนี่ย
สามแก้วนะนี่แก้วนึง
สามเหรอของพี่เขาเอาคาปูชิโน่
ของพี่ก็อีกแก้ว
พี่ด้วย
บอกแบกตั้งเปิดใจเถอะ
ก๋วยเตี๋ยวก็มีเนาะ
มีครับก๋วยเตี๋ยวก็มีครับตอนนั้นก็กำลังจะ
ครับผม
ทำร้าน
ลาบก้อย
ขยายไปอีกบ่ครับอ๋อลาบก้อยนะฮะ
ก้อย
ป๊าดคักคักคักพี่น้อง
ลาบก้อยส้มตำค่ะ กำลังจะมีขึ้นมาอีกค่ะ กำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังเตรียมที่อยู่ค่ะ
ว่ากล้องข่อยทรยศอยู่นี่ใช่แต่เอาอันนี้มาถ่ายเอา
ไม่เป็นอย่างกล่องมัน
มันชาร์จบ่เข้า
มันจะเลยค่ะ
มันอยากเป็นมือสองคือ
ยังตีน้ำที่นั่งเดิมเนี่ย
ท่านปอนะเพื่อนนั่นขี่รถเบนซ์ประจำตำแหน่งเพื่อน
สลิงเพิ่น
80 ดีกรี ปุ่นปุ่นปุ่นว่าพื้นท่านปอนะเจ้านายข่อย
ยาม
อะไรก่อน
เมื่อหนึ่ง
นะ เราอยากให้เบิ่งสูตรได้อพี่น้อง เบ้
ไม่ใช่ค่ะ
ย นี่แหละเจ้นกตัวจริงนะฮะ แกปิดหน้าปิดตาแม้กระทั่งอยู่ในร่มนะฮะหรือกลัวโควิดก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ข่าวว่ากาฬสินธุ์ไม่มีนะ
อะไรคะ
ก่อน
ใครจะแตกหรือเปล่านั่นแหละ
ยังมันบ่ได้ฟัง พวกพี่สาว
พอมีคนอยู่
ไม่มีการร้าน ร้านน่าจะ
นั่งอยู่ไปว่า
เรียกกัน ร้าน มันน่ามาบ่ค่ะ มันที่กันเนาะ
บรรยากาศดีเนาะ ตรงหน้าหนาว
มันอยู่ทงมันอยู่ทง
ร่มเวิงเวิง
มาสงสัยพัดลมเล่นมา
ที่เขา น้ำใส่ของเขาที่บ้าน น้ำเขาบ้าน
บ้านเดียว
เป็นยังไงคะบรรยากาศ
บ้านเดียว
ดีมากดีมาก
น่ามา น่าเที่ยวน่านั่ง
เห็นบ่พี่น้อง
ดูบ้านบ้าน
อีเล่นได้เนี่ย
คาปูชิโน่ค่ะ
อ๋อคาปูชิโน่เนี่ยคาปูชิโน่
ไปกับไรร้าน ต้องไปกับไรร้านกับไรร้าน แรงอย่างเดียวว่าใจขึ้นมาเนี่ยอยู่เยอะ
คลาสสิกจริงๆนะกาน้ำก็กา
ที่ของไม่อ่านยังไงยัง
เป็นไงคะอาหารอร่อยไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
กาน้ำห้อน
ไปเริ่มกัน
ผ่านผ่านนะผ่านให้10ครึ่งฮะเต็ม10นะ
ราคาขอบคุณค่ะ
คะแนนพิศวาสอีกครึ่งหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เอาอีน้ำเนาะ
เออ
ไอ้นั่นน่ะ
ออกน้องพอก
ถุงกองอ่ะถุงกองอยู่ข้างนอกอ่ะพี่ยามไปเอาไปสามอันหอยหัน
แต่ว่า ระว่างร้านหมองนี่สิ พอปันใดแต่ว่าของบ้านหมอง
ถุงกองย่าน่ะ
บ่ไก่นั่นนะบ่ยาว
หอยอยู่วางล่างน่ะทั้งทางห่างกับขอบนั่น
พอเลยค่ะ ออกน้องพอกออกทางคุณไทยเลยค่ะ
อันโบราณมาเนี่ย
โบราณนี่
อันนี้โบราณเนาะ
อันนั้นอันนั้นเนกาแฟค่ะ
อันนี้เน้นเนาะ
นี่น้ำน่ะไกลอยู่
อันนี้โบราณโบดัมปี
ทางไกลอยู่บนน้องพอกจากเรื่องน่ะ เอาหอนไม่กันนะ
แซ่บพี่น้อง และแชร์ติดตามครับ และแชร์ติดตามครับ จดจ้า นะฮะ
หนังเปลี่ยนรถครับ
แม่น
แล้วก็มันนอนห่อนอยู่เด้